งานด้านการศึกษาเป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพราะความเจริญของชาตินั้นขึ้นอยู่กับการศึกษาของประชาชนเป็นส่วนใหญ่ จึงต้องมีการจัดการศึกษาให้เข้มแข็ง ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีอย่างไม่หยุดนิ่ง ทุกภูมิภาคทั่วโลกต่างปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากปัจจัยพื้นฐานที่ผู้บริโภคต้องการก็คือสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ รวมถึงการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ จำเป็นต้องอาศัยกำลังแรงงานที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ดังนั้นการจัดการอาชีวศึกษาจึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการผลิตบุคลากรระดับปฏิบัติการ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ในการจัดการอาชีวศึกษาให้มีคุณภาพ จึงต้องปรับกระบวนการพัฒนาทักษะฝีมือ ให้ได้ผลผลิตตรงกับความต้องการของภาคการผลิตและภาคการให้บริการ กระบวนการจัดการอาชีวศึกษาจึงต้องมีการบูรณาการในชั้นเรียน พร้อมกับฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการปฏิบัติจริง จนมีความรู้ มีทักษะ และความสามารถที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน หลักการและเหตุผลดังกล่าว จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย เล็งเห็นความสำคัญ และเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนากำลังคน เพื่อให้พัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนช่างเย็บเสื้อผ้าเลย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งทับหก ถนนชุมสาย ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองจังหวัดเลย จากความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้บริหาร บุคลากร นักเรียนนักศึกษา และได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง หน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยมีนโยบายมุ่งเน้นการจัดการศึกษา คุณภาพ คู่คุณธรรม วิทยาลัยให้ความสำคัญกับความร่วมมือกับสถานประกอบการ ในการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ของภาครัฐและภาคธุรกิจ เพื่อพัฒนากำลังคนให้มีมาตรฐาน สมรรถนะ สำหรับการประกอบอาชีพ ตามหลักปรัชญาของวิทยาลัย รักสะอาด ประพฤติดี มีจริยธรรม นำวิชา พัฒนาสังคม และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยที่ว่า เป็นสถานศึกษาชั้นนำ ผู้เรียนเป็นเลิศด้านทักษะวิชาชีพ ปัจจุบันวิทยาลัยเปิดสอน สาม ระดับได้แก่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จำนวน ห้า ประเภทวิชา ได้แก่ ประเภทวิชาคหกรรม ได้แก่สาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาบริหารงานคหกรรม สาขางานคหกรรมเพื่อการโรงแรม และสาขางานธุรกิจดอกไม้และงานประดิษฐ์ ประเภทวิชาศิลปกรรม สาขางานออกแบบนิเทศศิลป์ และสาขางานคอมพิวเตอร์กราฟิก ประเภทวิชาพาณิชยกรรมบริหารธุรกิจ ได้แก่ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาการจัดการสำนักงาน และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ได้แก่ สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาการท่องเที่ยว และวิทยาลัยยังเปิดสอนในระดับเทคโนโลยีบัณฑิต ปริญญาตรี จำนวน สาม สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาการตลาด ปัจจุบันวิทยาลัยมีจำนวนนักเรียนนักศึกษา สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยสิบแปด คน ภายใต้โมเดลของการบริหารจัดการเรียนรู้ร่วมกัน ที่เรียกว่า แอล วี ซี Spirit หรือโมเดล สาม เอส นั่นก็คือ Smile Smart Service โดยผู้บริหาร ครูอาจารย์ และบุคลากร ได้อุทิศตนเองด้วยแรงกาย แรงใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ จนได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์แก่สังคม อาทิเช่น รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลสถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลสถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธพระราชทาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิทยาลัยมีผลการดำเนินงานดีเด่นดังต่อไปนี้ ด้านคุณภาพนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาผู้เรียนให้มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ เสียสละ มีความเป็นผู้นำ กล้าแสดงออก ภูมิใจในความเป็นไทย มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความรู้ ความสามารถ และมีทักษะวิชาชีพ ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน ด้านการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ วิทยาลัยมีการพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการ จัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ฝึกให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ได้รับการฝึกอาชีพตรงตามสาขาวิชา เรียนรู้ประสบการณ์จริงจากสถานประกอบการ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ความสามารถด้านวิชาชีพ อาทิเช่น การแข่งขันทักษะวิชาชีพ การบ่มเพาะผู้ประกอบการเพื่อการสร้างรายได้ระหว่างเรียน มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ควบคู่กับการสอนในห้องเรียน มีการนำระบบสารสนเทศ อาร์ เอ็ม เอส และสทศูนย์สอง มาใช้พัฒนาระบบการวัดและประเมินผล มีการทดสอบมาตรฐานวิชาชีพ โดยร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญ และองค์กรวิชาชีพ เพื่อให้ได้มาตรฐาน และมีการทดสอบทางการศึกษาด้านอาชีวศึกษา หรือ วีเน็ต โดยมีนักศึกษาผ่านเกณฑ์การประเมินอยู่ในระดับดีมาก มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต มีศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการวิชาชีพ มีการฝึกทักษะอาชีพในการประกอบธุรกิจอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ ให้เป็นสถานที่การจัดการเรียนรู้เทคโนโลยีเฉพาะทางด้านอาชีวศึกษา ให้เป็นห้องเรียน Modernize ที่มีความทันสมัยทุกสาขาวิชา ด้านการบริหารจัดการ วิทยาลัยมีการใช้ระบบสารสนเทศที่สะดวกและทันสมัย มีการจัดอบรมระบบสารสนเทศให้กับครูและบุคลากร มีการประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรภายนอกเข้าถึงข้อมูลการสื่อสารของวิทยาลัย มีการจัดประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนพัฒนาสถานศึกษา และจัดสรรงบประมาณให้ได้ประโยชน์ทางการศึกษาอย่างทั่วถึง มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ภูมิทัศน์ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนและสาธารณชน ใช้เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีคุณภาพอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ด้านความสำคัญของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน วิทยาลัยมีการประชุมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และมีการประชุมกรรมการสถานศึกษาที่มีตัวแทนผู้ปกครอง ภาคีอาชีวศึกษา เพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง การสร้างเครือข่ายศิษย์เก่าและหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และตรงกับเป้าหมายของสถานศึกษา อีกทั้งจัดหาทุนการศึกษาจากสถานประกอบการ ผู้มีอุปการะคุณทั้งภายในและภายนอกองค์กร ให้ผู้เรียนที่เรียนดี กิจกรรมเด่น แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ นอกจากนี้ วิทยาลัยยังจัดกิจกรรมการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ อาทิเช่น โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center การสอนหลักสูตรระยะสั้นเพื่อการพัฒนานวัตกรรมในชุมชน การฝึกอบรมวิชาชีพเพื่อสุขอนามัย กิจกรรมการสอน ร้อยแปด อาชีพ กิจกรรมการสอนระยะสั้นออนไลน์ และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในการให้บริการวิชาการวิชาชีพ นั่นก็คือ นักศึกษาและครูผู้สอนสาขางานแฟชั่นและสิ่งทอ ได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในงานมหกรรมผ้าไหม ไหมไทยสู่เส้นทางโลกปีที่สิบ โดยนักเรียนได้ร่วมเดินแบบกับท่านเอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำประเทศไทยและคู่สมรส ได้รับคำชื่นชม เผยแพร่ผลงานสู่นานาประเทศ ด้านบุคลากรและการบริหารงานบุคลากร วิทยาลัยมีผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีความรู้ความสามารถทางวิชาการและวิชาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม ได้รับการอบรมด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีการจัดสรรงบประมาณสำหรับการพัฒนาบุคลากร การศึกษาดูงาน การจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากสถานประกอบการทุกสาขาวิชา เพื่อจะได้นำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น วิทยาลัยมุ่งมั่นและจัดการศึกษาตามแผนพัฒนาสถานศึกษาที่ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนนักศึกษา จัดทำผลงานสิ่งประดิษฐ์ งานวิจัย โครงงานวิทยาศาสตร์ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ มีการเผยแพร่ต่อสาธารณชน ให้ชุมชน สังคม ได้รับประโยชน์อย่างคุ้มค่า หน่วยงานสถานประกอบการ องค์กรภาครัฐและเอกชน มีความพึงพอใจต่อคุณภาพของผู้สำเร็จการศึกษา ในด้านความรู้ความสามารถเป็นอย่างดียิ่ง จากความมุ่งมั่นและตั้งใจในการจัดการศึกษา สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ส่งผลให้วิทยาลัยได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย อาทิเช่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลระดับชาติ รางวัลสถานศึกษาวิถีพุทธชั้นนำยอดเยี่ยม รางวัลสถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษาต้นแบบ ในการประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการจัดแสดงผลงานการขับเคลื่อนสถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษา รางวัลสถานศึกษาดีเด่นทางวัฒนธรรม ด้านการส่งเสริมการแต่งกายผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมือง รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการออมดีเด่น รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลหญิง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะวิชาชีพสาขาวิชาคหกรรม งานเย็บร้อยค่อยจีบประดิษฐ์ใบตอง รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันทักษะวิชาชีพสาขาวิชาคหกรรม ทักษะการจัดดอกไม้แบบไทยระดับปวช รางวัลรองชนะเลิศการจัดทำและการนำเสนอขายรายการนำเที่ยวระดับปวส รางวัลรองชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การพัฒนาขนมบาจากข้าวโพดตักหงาย รางวัลรองชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การพัฒนาขนมแผ่นอบกรอบเสริมแคลเซียมและไคโตซานจากกุ้งฝอยน้ำจืด รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันทักษะวิชาชีพสาขาวิชาการตลาด การเขียนแผนธุรกิจระดับปวส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลระดับชาติ รางวัลสถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธพระราชทาน รางวัลสถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษาต้นแบบในการประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการจัดแสดงผลงานการขับเคลื่อนสถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษา รางวัลต้นแบบตัวอย่างโครงงานสถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษา รางวัลสถานศึกษาดีเด่นระดับห้าดาว ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะวิชาชีพ สาขาวิชาคหกรรม การประยุกต์ดอกไม้สดแบบไทยเชิงธุรกิจ สู่มาตรฐานสากล รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันทักษะวิชาชีพ สาขาวิชาการตลาด การเขียนแผนธุรกิจระดับปวส รางวัลรองชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์กล้วยกล้วย รางวัลรองชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การศึกษาเปรียบเทียบชนิดของไข่ขาว และลักษณะของอกไก่ที่มีความเหมาะสมต่อการทำผลิตภัณฑ์ไข่นัว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลสถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธพระราชทาน รางวัลโล่เกียรติยศประเภทบุคคลศีลห้าดีเด่น รางวัลผู้บริหารต้นแบบรุ่นที่สอง รางวัลรองชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การศึกษาชนิดข้าวเหนียวพื้นถิ่น ที่มีผลต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์บราวนี่กรอบ รางวัลรองชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การศึกษาสูตรและสัดส่วนที่เหมาะสมในการพัฒนาขนมขาไก่อ๋อเลย และวิทยาลัยภาคภูมิใจที่สุด นั่นก็คือ ผู้บริหาร บุคลากร นักเรียนนักศึกษา ได้เฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองแคน และวิทยาลัยได้เข้าร่วมในการฝึกอาชีพ การสอนปักผ้า การสอนทำดอกไม้จากกระดาษสา และพานบายศรี วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย สถาบันอาชีวศึกษาชั้นนำ ขอมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศด้านทักษะวิชาชีพ มีบุคลิกดี ทักษะเด่น เน้นคุณธรรม รักความเป็นไทย